เสือเล็กเดินเข้ามาสับศอกขวาศอกซ้ายอีกทีแม่บวกเข้ามาเอาหล่นครับโชตะโชตะลุกขึ้นมาได้สับศอกคืนโอ้โหคนละศอกครับ โอ้ดูเดือดจริงๆครับ นี่คือนักมวยไทยจากอุบลราชธานีครับเสือเล็กลูกสมุทร เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับวันนี้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโตเกียวครับไปชกในรายการเลเบล หกสิบสอง เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับพิกัดน้ำหนักไลท์เวท นะครับชกกัน สาม ยก สาม นาทีกติกามวยไทยครับคาดมงคลมวยไทยชัดเจนแน่นอนครับพบกับ ยอดมวยไทยชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับโชตะแสนชัยยิมครับ สังกัด ค่ายแสนชัยยิมครับวันนี้ดูลีลาของแกครับแม่ นี่ครับ ฟังกติกาแล้ว เริ่มกันในยกที่หนึ่งครับ กติกามวยไทยใช้ได้ทุกอาวุธของมวยไทย ทางด้านเสือเล็กนี่ตัวเล็กกว่าครับตัวเตี้ยกว่าแต่ได้ความหนา นี่ครับเกิดเมื่อปีสองเก้าช่วงนั้นก็อายุ เท่าไหร่แล้วครับสามสิบกว่าแล้วครับนี่ แข้งขวาตัดล่างมาพับใน โชตะก็เดินเข้าหาเลยครับ โอ้ดูการยืนมวยการย่างของแกครับใช้ได้เลยครับนี่ครับแข้งขวาหนักมากโอ้โห เสือเล็ก ขยับเข้ามาแม่มีหมัดมีแข้งครับ นี่แข้งขวาพับในอีกที โชตะก็ยังเดินเข้ามาเสือเล็กปัดขาไว้แล้วเนี่ยแม่ เข้ามาแข้งขวาหนักโอ้โหลื่นลงไป โอ้ไม่ได้โดนอะไรครับลื่นเฉยๆ เข้ามาแล้ว ยกขานำถีบไว้ก่อนครับแม่โชตะ โอ้ใช้ได้เลยครับ สนุกดูเดือดแน่นอนครับ รายการเรเบล หกสิบสอง ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ พิกัดไลท์เวท ยังเดินเข้าหาครับโดนแข้งขวา นี่ แข้งซ้ายคืนมาโชตะโอ้โหเสือเล็กแข้งขวาหัดหวดไปครับ ถีบไว้โอ้ยถีบแกหนักมากครับโชตะ นี่ครับโดนแข้งโอ้โหแข้งหนักยิ่งครับ เสือเล็กก็จดจ้องครับหาจังหวะเหมือนกัน พับในมาหวดพับนอกคืนไปครับเสือเล็ก โชตะขยับเข้ามาแม่จะบวกหมัดโอ้โหหมัดซ้ายของนี่ครับแข้งขวาโอ้โหแล้วแกมีหมัดสวนมาทันทีครับโชตะรวดเร็วจริงๆครับ ดูครับผมสวยด้วยสีทองแข้งซ้ายไป เข้ามาโดนแข้งขวา เสือเล็กก็ยังไม่ เดินบุกเดินลุยครับอาศัยจังหวะสองแล้วก็ขยับเข้ามาบ้างครับเสือเล็กจดจ้องแล้วเอาแข้งขวาติดศอก แม่โชตะแกนิ่งเหมือนกัน นี่ ยกเข้ามาเอาแล้วโชตะยกถีบเสือเล็กขยับเข้าไปสับศอกขวาโอ้ศอกซ้ายอีกทีโอ้ยดูโอ้ยหน้าแกโหดจริงครับโชตะโอ้ ดูครับดูวันนี้จะทนอาวุธมวยไทยได้ไหมได้ขนาดไหนนี่ครับฝึกที่ค่ายแสนชัยด้วยนี่โอ้โห ศอกแก ทางด้านเสือเล็กก็ ยังเป็นฝ่ายที่ตั้งรับครับซะมากกว่า ขยับเข้ามาโดนอัปเปอร์คัตครับแม่ โชตะไม่โอ้ยออกมาโดนเคลียร์พับในไปเคลียร์คืนมาครับโชตะ นี่ครับขยับเข้ามาโอ้สับศอกโอ้ศอกแรกศอกแล้วตอนนี้นี่ศอกแล้วเอาเกมเปิดแล้วตอนนี้แข้งขวา โอ้โอ้ยังเดินไม่หยุดกับโชตะนี่ครับโอ้โหจิ้มหน้าท้องไป โอ้ ยกที่หนึ่งก็เปิดกันแล้วครับนี่ครับยกที่สองเริ่มมา หมัดซ้ายขวาไปเสือเล็ก แม่เสือเล็กก็ถอยตั้งรับดักออกอาวุธนี่จังหวะสองสับเข้ามาเอากดลงมาตีซ้ายไปทีหนึ่งโอ้ แม่ อาศัยความใหญ่ยาวกว่าครับเป็นฝ่ายเดินลุยครับ โชตะ โชตะแสนชัยยิมเอาแข้งขวาโดนหมัดเหมือนกันครับเสือเล็กทีไว้เอา โชตะยกขาขายาวๆทีบน้ำมาเอาโดนแข้งขวาหมัดของเสือเล็กโอ้โหเสไปครับ เข้ามาโดนอีกแล้วเอาหมัดซ้ายวนออกมาโชตะโชตะเข้าไงวนออกได้ไหมสับศอกอีกทีเสือเล็กนี่โอ้ ต่างคนต่างพลิกเข้ามุมครับเนี่ย โอ้ยดูหน้าแกโหดจริงๆ แม่ เสือเล็กก็ รอดูจะว่าเอ้าเหยียบซ้ายนำไปก่อนครับ ออกหมัดซ้ายขวา นี่ครับโชตะจิ้มลำตัวเสือเล็กหวดคืนไปทั้งหมัดทั้งแข้งครับ ถอยออกมาตั้งรับสับศอกแน่ดักศอกแล้วหมัดนี่ที่แม่จะศอกสวนมาโชตะโอ้โหนี่ครับแข้งขวาโอ้โหล้มลงไปครับ โชตะนี่ลุกเร็วครับไม่มีอะไร โอ้ใช้ได้ครับเป็นคนที่ เรียนมวยไทยแล้วใช้อาวุธมวยไทยได้สวยงามครับทรงมวยสวยใช้ได้เลยครับ ทางด้าน นักมวยไทยอุบลคนนี้ครับ ดูครับหมัดหนักแข้งโหดเอา ขยับเข้ามาหมัดจิ้มไปโหโดนโดนอีกแล้วเอาแข้งขวาตัดล่างมาเข้ามาบวกโอ้โหดูโอ้โหหน้าแก แม่ ดูครับตัวเล็กกว่าเตี้ยกว่าครับนี่ครับหมัดขวาไป ออกอาวุธชัดเจนครับชัดเจนเอาจะบวกศอก โอ้ มา สายพับในครับโชตะ เสือเล็กแม่หาช่องแล้วแข้งขวาไป โชตะขยับเข้ามาโดนเขี่ยพับในไปนี่ครับวืดแล้วโดนลงโทษแบบนี้ขยับเข้ามาไม่ปล่อยโอกาสเอาดู นี่ครับนี่เสือเล็กสับศอกไปโอ้โห นี่ครับจังหวะเข้ามาของโชตะแล้วโดนดักศอก เข้ามาแล้วก็ ยกขาถีบนำไปก่อนแล้วจะสับศอกคืนครับโอ้โห โชตะนี่ครับแข้งขวาหนักๆระวังมัดระวังศอกแม่ โอ้โหเปิดช่องให้แกไม่ได้ครับสับศอกมาโอ้โหวืดครับ ตีเน็บเน็บซ้ายตีขวาไปทีหนึ่งครับ โอ้ ดูเดือดจริงๆครับ โอ้ยังเป็นฝ่ายเดินเดินไม่หยุดโอ้โหแรงแกดีจริงๆโดนจิ้มหมัดขวาไปหมัดศอกโอ้ยกึ่งหมัดกึ่งศอกสับศอกรัวแล้วตอนนี้หล่นเลยโอ้โหโชตะโดนนับแล้วโอ้โหนับแรกของเกมนี้ครับนี่ครับ โอ้ เอารอนับให้ถึงแปดพักผ่อนหายใจสักครู่ แล้วยังโอ้โหเดินเซครับโชตะโอ้ยหมดยกไปก่อนครับ แม่ยกที่สองครับเกมเปิดแล้วครับนี่ โอ้ดูเดือดจริงๆครับ นี่ครับดูจังหวะนี้ครับนี่สับศอกขวาไปก่อนครับศอกซ้ายศอกนี้ครับยังวืดครับศอกขวาแล้วนี่ครับแม่ โอ้ ดูครับศอกขวา นี่ครับซ้ายถากไปครับ น่าจะโดนฝั่งซ้ายครับนี่โอ้โหหล่นลงไปครับโชตะก้นกระแทกพื้นเนี่ย โดนนับไปก่อนครับโชตะ มาดูกันยกที่สามครับยกนี้เดือดแน่นอนครับยกสุดท้ายครับโชตะนี่โดนนับไปก่อนนี่ต้องเดินแล้วเดินไม่หยุดเดินตั้งแต่ยกแรกโอ้โหขีบคอตีไปทีหนึ่งตีขึ้นมาโชตะ ตีขวาขึ้นไปซ้ายขึ้นมาโชตะแล้วก็มัดขวามัดขวาทุบเข้าไปครับโอ้โหเสือเล็กจิ้มซ้ายขวาโดนถีบมา โชตะยังเดินไม่หยุดเอาไล่เข้ามาแล้วหลังพิงเชือกไหมนี่ครับสับศอกคืนมาโชตะโอ้รัดเอวแล้วตีซอยจบไม่บี้อะไรครับกรรมการแยกออกมา โอ้ แรงเหลือเหลือใช่ไหมโอ้ยโดนหมัดดักไปก่อนครับโอ้โชตะเข้ามาไม่ดูก็ต้องโดนแบบนี้พลิกออกมาเสียบเข่าพลิกหักทิ้งแม่เกาะเชือกแล้วต้องปล่อยครับโอ้โห แม่ โอ้ยังเดินไม่หยุดครับโชตะถีบขวานำไปก่อน นี่เสือเล็กเข้ามากอดรัดทุ่มลงไปครับโอ้โหหักเหลี่ยมครับ โอ้แบบนี้ ไม่เจ็บแต่ว่าหมดแรงได้ครับหักลงไปแบบนี้ครับ นี่ครับสับศอกซ้ายคืนมาเอ้าเสือเล็กโอ้ ผลักล้มลงไปครับ แบบนี้เอาเหลี่ยมเอาทรงครับ ยังเดินไม่หยุดอีกแล้วครับโอ้แรงแกเยอะจริงครับโชตะแสนชัยยิมนี่ครับเหี่ยพับในแล้วก็จะบวกหมัดกันเอา ทำยังไงกอดรัดเอวตีได้ไหมเหน็บซ้ายไปทีหนึ่งสายขึ้นมาเหมือนกันครับเสือเล็ก แม่ ดูครับดูความพยายามของโชตะนี่ดักศอก โอ้ อย่าเปิดช่องแล้วกันครับเป็นคนที่ออกอาวุธคมดูเคลียร์ขาล่างโห เอ เจอเหลี่ยมแล้วครับโชตะนี่ครับรัดเอวตีเน็บเน็บแน่ทำไม่ได้หักทิ้งลงไป โอ้แบบนี้หมดครับแม่ โอ้ ยังเดินไม่หยุดครับ ก็ออกอาวุธดักชัดเจนครับทางด้านเสือเล็กนี่ครับดักออกอาวุธแบบ เนื้อเนื้อเน้นๆครับ ตีเนไป โอ้เหลืออีกสี่สิบวิสุดท้ายครับ เอามาโดนจิ้มหมัดซ้ายไว้โชตะเข้าไม่ติดแล้วเด้งแล้วตอนนี้เสือเล็ก เด้งแล้วออกแข้งขวาโชตะทำยังไงดูให้ดีจังหวะนี้ท่านผู้ชมดูให้ดีนี่จ้าโหย โอ้ยกตัวลอยเลยครับ ล้มไปไม่รู้กี่รอบแล้วครับยกนี้โชตะยังเข้ามาเสือเล็กระวังให้ดีแม่ ยี่สิบวิสุดท้ายครับ โอ้ชกกันสามยกครับ เดินตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสามครับโชตะ นี่ครับยังเดินไม่หยุดโอ้โหเขียวโอ้ยหล่นบ้างครับเสือเล็กอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับนับไหมไม่นับครับโอ้โหโชคดีไปครับ โอ้ แม่เหมือนจะโดนอะไรครับเมื่อกี้นี่ครับโอ้ยแล้วก็จบยกที่สามครับโอ้ยทันไหมครับโชตะ Saenchaigym ครับ แม่ เสือเล็กลูกสมุทรครับจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้รับชัยชนะไปครับชนะคะแนนครับ สามยกเอกฉันท์ สนุกดูเดือดครับแม่โชตะก็ฝีมือมวยไทยใช้ได้ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับ สวัสดีครับ